ยินดีต้อนรับไปไก่
เอาอีดอก
ไปกินรถอะไร หัวเราะนะ
เอาไอติมรสช็อกโกแลตค่ะ
บอกค่าแล้วค่ะ
เหมือนมันคือตู้เลย
ได้ โอเค เริ่มอย่างนี้ เราจะไปดูไอติมรถใหม่ไปดูไหม
ไป อยู่นะทำยังไงดีพวกเราโดนขัง
เราต้องมีวิธีทางหนี
เออ
เออ
เฮ้ยจะเป็นหน้ากากพวกค้าได้มันมีอะไรไหม ไปกันเถอะกันเถอะ
ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดถึงใคร ฟ้าร้องคำรามเพราะเสียใจ ฟ้าร้องทำไม